สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับผมครับเคนเกรียนกระจรุยครับ วันนี้มาคนเดียวครับฉายเดี่ยวครับ หลังจากห่างหายไปนานครับ ก็ห่างหายไปเลี้ยงลูกครับพอดีลูกเพิ่งคลอดตอนนี้ได้ สองเดือนกว่าจะสามเดือนและวันนี้มีวันหยุดครับได้โควต้ามาจากแม่บ้านสองวันครับ เป็นโควต้าหนีลูกเที่ยวครับ ก็เดี๋ยวทริปนี้ครับผมจะฉายเดี่ยวเลยไปแบบคนเดียว แต่ว่าก็ไม่ถึงกับเที่ยวคนเดียวหรอกมีพี่ที่รู้จักกันก็ชวนกันไปแคมปิ้งครับ ก็เดี๋ยวทริปนี้ครับลองมาดูครับว่าผมเที่ยวคนเดียวจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวทริปหน้าค่อยว่ากันมาเจอกับไอ้เจ้าตัวเล็กครับ จะพามาเปิดตัวในทริปหน้าครับก็ ยังไงตามติดตามชมด้วยกันครับว่าทริปนี้ผมจะไปเที่ยวอะไรยังไงกันบ้าง ทางผ่านครับ แวะเข้ามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองสียัด เออ อยู่ฉะเชิงเทราครับอำเภออะไรวะจำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ดูป้ายมา เดี๋ยวพาลงไปดูหน่อย ว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อ่างเก็บน้ำคลองสียัดครับ ตรงนี้แวะพามาเที่ยวระหว่างทางครับ ครึ่งทางที่จะไปถึงเขาสอยดาวครับ นี่ก็แวะพามาเที่ยวโอ้โหเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่มาก เขาจะมีชาวบ้านครับเขามาเที่ยวนักท่องเที่ยวด้วย มา พักผ่อนมาตกปลามาอะไรกันครับ นี่แล้วก็มาจอดรถอยู่ สันเขื่อนเขาไม่ให้เข้าก็จอดได้แค่ตรงนี้แหละ พามาดูครับ นี่เราก็กลับมาที่ถนนเส้นเดิมที่เรามาครับอันนี้เรามาจาก ฉะเชิงเทราอำเภอต้าท่าตะเกียบแล้วเดี๋ยวนี้เราจะเลี้ยวไปอำเภอวังน้ำเขียวไปทางสระแก้วไอ้วังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วครับ เดี๋ยว วงเวียนโคนมครับ <laughs> อยู่แถวสระแก้วทางจะออกไปอรัญญประเทศแล้วก็ ไอเขาสอยดาว ตลกดีครับเพิ่งเคยเจออนุสาวรีย์วัวโคนม ไปกันต่อครับโน่นข้างหน้าเขาสอยดาวโอ้โหภูเขาสูงมากเมฆหมอกมาล้อเล่นเราไปดูครับบรรยากาศจะดีแค่ไหนคืนนี้เราจะไปแคมป์กันที่นี่ครับเขาสอยดาว ป่าธรรมชาติสัตว์ป่าเขาสอยดาวมาแล้วนี่ปากทางเข้าครับ แต่ตรงเข้าไปอีก สามกิโลครึ่ง นี่ครับถึงแล้วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวอันนี้ที่ทำการของที่นี่ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันครับมีคนมาตั้งเต็นท์นักท่องเที่ยวก็เยอะ ไม่ ไม่เหงา แต่เยอะไม่เยอะแน่นไม่แน่นเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับแต่ไม่เหงาแน่นอน เลือกสถานที่กางเต็นท์ได้แล้วครับก็คืออยู่ตรงนี้ ลานกว้างๆเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ก็เริ่มกาง tarp ก่อนเลยตอนมาถึงเห็นท่าไม่ดีฝน เอ่อฟ้าร้องกางเสร็จปุ๊บฝนตกเรียบร้อยครับ เต็นท์ยังไม่ได้กางโชคดีที่กาง tarp ก่อนอย่างน้อยมีที่หลบ นี่แหละครับประสบการณ์มันสอนเราครับถ้าเรากาง tarp ก่อนเราก็มีที่หลบเดี๋ยวเต็นท์เราฝนหยุดแล้วค่อยกางใหม่ tarp เสร็จก็กางโต๊ะกางเก้าอี้ครับนั่งหลบใต้ tarp ชิวๆไปฝนอยากตกก็ตกไปครับ ทีนี้เราก็ดูคนอื่นเขา กางเต็นท์กางฝนลุยฝนเราก็รอดครับมี tarp กาง tarp ก่อนช่วยชีวิต นั่งชิวๆไปครับรอฝนหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยกางเต็นท์ ที่ตอนนี้มาถึงแล้วครับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนี่กางเต็นท์กาง tarp จัดแจงแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วงวดนี้มาพร้อมแบบอุปกรณ์แคมป์ชิ้นใหม่เยอะมากก็คือตอนนี้ผมเริ่มมาเน้นเล่นคุมโทนเป็นโทนเขียวครับนี่ดู tarp ก็เขียว flysheet เขียว กระติกเขียวครับเก้าอี้เขียวแล้วก็กล่องเก็บของก็เขียวครับเริ่มมาเล่นคุมโทน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู item ใหม่ๆสวยๆเพียบเลย นี่ครับ เป็นไงคุมโทนสีเขียว ทุกอย่างพยายามให้เป็นเขียวแก้วเยติก็เขียวครับ นี่อันนี้พี่พลอยก็ไปตำของใหม่มาเหมือนกันครับเป็น Coleman Darkroom Instant สี่โอ้โหอลังการเบลอบลา ยังเปียกๆอยู่เลยอาทิตย์ที่แล้วออกมาใช่ไหม <laughs> นี่นี่ก็โดนผมป้ายยาครับคุมโทนเขียวเหมือนกันเดี๋ยวคงจะงอกเขียวมาอีกเรื่อยๆ แน่นอน
ชอบได้
นี่ดูครับคุมโทนเขียวนี่ก็เขียวเขียว เขียวหมดเลย ติดตามกันต่อไปครับว่าจะงอกเขียวอะไรมาอีก
ได้แต่นั่นแหละ
ดูครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง วันนี้น่าจะมีสเต็กครับ
ต้น present ต้น present ต้น present เนื้อหน่อย
present หน่อยครับ
ต้น present เนื้อเนื้อซีพี
<laughs> วันนี้มีมีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้เนื้อจากแมคโคร
ดูกล้องดิด
เนื้อซีพี
ูกล้องดิคุยกับกล้องดิ
เนี่ยหูไม่ดียังใจเล่นกับเพื่อนเขา
เนื้อออสเตรเลียป่ะครับ
ออสเตรเลียค่ะ
โอ
จากแมค้โครค่ะ
ย กินกินดีกว่าอยู่บ้านอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะกินดีกว่าอยู่บ้าน อันนี้เนื้อแพล present เนื้อ
สี่โมงครึ่งครับบรรยากาศตอนนี้เราก็เริ่มที่จะตั้งครัวทำกับข้าวครับพวกพี่ๆเขาก็ ถ่ายรูปเล่นกันเขาเตรียมพ็อปมา เป็นแบบ นักดนตรี
เดี๋ยว
เล่นกีตาร์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชั่วโมงนึงเดี๋ยวกูขับรถไปจ่าย
ส่วนพี่พลอยก็ถ่ายกับเต็นท์ใหม่ครับ
นี่มันแบบเนี่ยนี่หน้าเล็กไม่ได้นะคะต้องหน้าใหญ่ตลอด
ถ่ายรูปเล่นกันครับตอนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วแหละเย็นๆเริ่มหิว บรรยากาศก็ พอกำลังพอดีครับคนไม่ถึงกับเยอะมากประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลาน กำลังดีครับไม่เหงา
นี่มันเมาขี้ล่าสัตว์
<laughs> เมนูถัดไปเราจะทำผัดกะเพรากัน นี่สับพริกอุตส่าห์ออกไปซื้อมาเลยนี่ กะเพราเก็บมาจากบ้านป่ะครับ
เก็บมาจากโลตัสโลตัสให้เก็บ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเชฟจะโชว์ฝีมือการผัดกะเพราครับคืนนี้เสบียงเยอะมากเดี๋ยวมีไก่ทอดอีก
กินได้ทั้งคืนครับ
นี่ครับ อันนี้ครับหมักไก่ด้วย หมักด้วยโซดาอ๋อไม่ใช่
มือหมักไก่
หกโมงครึ่งเรากินข้าวกันเสร็จแล้วครับทีนี้ก็นั่งคุยนั่งเล่นกัน เริ่มเอาไฟมาติดครับสร้างบรรยากาศ สี warm warm นี่มีตะเกียงครับวันนี้ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มห้าสิบสี่แล้วครับจะห้าทุ่มแล้วก็เดี๋ยว คงวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเข้านอนแล้วเริ่มง่วง ก็เต็นท์เนี่ยครับวันนี้นอนคนเดียวเต็นท์เบลอเลยนอนคนเดียว ส่วนพี่ๆเขาก็ เดี๋ยวก็คงนอนแล้วครับ นั่งคุยนั่งเล่นกันแป๊บหนึ่ง ส่วนผมก็เดี๋ยวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ เที่ยวกันต่ออีกนิดหน่อยครับก็กลับ บ๊ายบายครับ